ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่น โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการช่วยเหลือเกษตรกร และโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของสำนักงานประกันสังคม และไม่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ จะได้รับการสนับสนุนเงินเยียวยา เดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ในเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงิน สามพัน บาทต่อคน โดยโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน สามพัน บาทเพียงครั้งเดียว ในวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านสามารถตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือได้ด้วยตัวเอง ผ่านช่องทางโทรศัพท์อัตโนมัติ ได้ตลอด เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ในวันและเวลาทำการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขอบคุณ